สวัสดีค่ะ สวัสดีกันอีกครั้งในวันนี้นะคะ วันนี้เจอกันหลายรอบมากเลยนะคะ เพราะเป็นวันพิเศษนะคะ กรณีพิเศษเจอกันหลายๆรอบหน่อยนะคะ มาเจอกันกับเราหลายรอบ เพราะว่าเป็นวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เรานะคะ วันนี้เป็นวันพิเศษนะคะ วันที่ 31 ธันวาคม 2564 นะคะ เป็นวันส่งท้ายปีเก่านะคะ เราก็ยังมีของขวัญให้แกะเหมือนเดิมนะคะ ฝากความขอบคุณมายังเพื่อนพ้องน้องพี่ที่ให้ของขวัญมานะคะ ยังแกะไม่หมดนะคะ วันนี้ก็ยังมีของขวัญมาให้ดูนะคะ มาทำคลิปไปเป็นที่ระลึกนะคะ ของขวัญนะคะได้มาจากน้องคิดน้อยเหมือนเดิมนะคะ ถูกใจมากเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ชมนะคะว่าเป็นอะไรนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ได้มาจากน้องคิดนะคะ ว่าแฟนเขาตั้งใจทำให้นะคะ ของขวัญวันคริสต์มาสนะคะ น้องคิดให้มาสวยมากเลย มีชื่อเราด้วยนะคะ ชื่อเต็มๆเลยนะคะ ชื่อเต็มแล้วก็นามสกุลตรงนี้ก็เขียนว่าพี่ลำนะคะ คือสวยมากนะ ที่ตั้งโทรศัพท์มือถือเวลาเราชาร์จหรือเวลาเราทำคลิปก็ใช้ได้นะคะ ขอบคุณน้องมากเลยก็ฝากขอบคุณแฟนไปด้วยนะคะ คือว่าชอบมากเลยนะคะ เนี่ยก็มีชื่อแฟนนะคะ ชื่อและนามสกุลของแฟนแล้วก็ชื่อเล่นที่เขาเรียกกันนะคะ สองอันนะคะ ของขวัญคริสต์มาสปี 2021 จากน้องสาว ตัวน้อยๆของพี่นะคะ ขอบคุณค่ะ ที่วางโทรศัพท์นะคะ สวยมากเบาแล้วก็จะเก็บหอบหิ้วไปบ้านนะคะ เก็บไว้ให้นานที่สุดนะคะ ที่ระลึกจากน้องสาวค่ะ ที่ตั้งโทรศัพท์มือถือค่ะ สวยมากถูกใจมากค่ะ กล่องนี้นะคะ แกะกล่องไปแล้วค่ะ เป็นช็อกโกแลตจากพี่ลีนะคะ พี่ที่ทำงานด้วยกันนะคะ พี่เขาเอาของมาฝากนะคะ เมื่อหลายวันก่อนนะคะ คุณผู้ชายก็แกะกินไปแล้วค่ะ ของขวัญที่ได้มาจากพี่ๆนะคะ พี่ๆน้องๆชิ้นนี้นะคะ ขอบคุณพี่ลีนะคะ ก็ได้มาหลายชิ้นค่ะ วันนี้ก็แกะวันสุดท้ายแล้วก็คงไม่มีอีกแล้วนะคะ ของขวัญ <laughs> อีกชิ้นหนึ่งนะคะ ได้มาจากน้องที่ทำงานเหมือนกันน้องอ้อมนะคะ ขอบคุณอ้อมแอมมากนะคะ ที่ให้ของขวัญพี่ลำนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะคะ ขอฉีกเลยนะคะ น้องห่อมาเรียบร้อยมากเลยค่ะอ๋อ โอ้ยเห็นแล้วคิดถึงเมืองไทยมากเลย คิดถึงเมืองไทยนะคะ ได้ผ้าถุงผ้าซิ่นลายมานะคะ ลายแบบไทยๆนะคะ สีสวยถูกใจมากเลยค่ะ โอ้ย ขอบคุณได้ละอ้อมแอมเอ้ย สวยมากเลยนะคะ น้องซื้อมาฝากนะคะ เป็นผ้าไทยจากบ้านเราผ้าถุงไทยจากบ้านเรานะคะ รู้สึกว่า เย็บเรียบร้อยแล้วนะคะ คิดว่านะคะ อ๋อ ยังไม่ได้เย็บนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ยังไม่ได้เย็บชายค่ะ เราก็สามารถ ดัดแปลงทำกระโปรงทำเสื้อหรือทำกางเกงได้นะคะ ยังไม่ได้เย็บก็ไม่เป็นไรนะคะ น้องพี่มีจักรเย็บผ้าค่ะ พี่เป็นช่างรื้อนะคะ ขอบคุณนะคะผ้าถุงไทย เห็นแล้วก็คิดถึงเมืองไทยนะคะ นุ่งกันไปวัดไปวามีแต่ลายไทยแบบนี้สวยงามนะคะ แล้วของขวัญต่อไปของเรานะคะ ได้มาจาก เพื่อนร่วมงานอีกค่ะปูเป้นะคะ ได้มาจากปูขอบคุณนะจ๊ะปู ถ้าได้มาดูคลิปนี้ก็ขอ ขอบคุณอีกครั้งนะคะ แกะแล้วนะคะ ขอแกะของขวัญที่เพื่อนพ้องน้องพี่ให้มาแล้วนะคะ อะไรเนาะโอ้ยกล่องสวยจังเลย อ๋อ ช็อกโกแลตรสมิ้นท์นะคะ หอมมากเลยค่ะ ช็อกโกแลต รสมิ้นท์นะคะรสมิ้นท์ กลิ่นเหมือน สาระแหน่เลยค่ะ หอมค่ะ ช็อกโกแลตค่ะ ได้ช็อกโกแลตมาอีกกล่องหนึ่งนะคะ ที่วางโทรศัพท์มือถือของน้องให้มานะคะ ช็อกโกแลตพี่กับช็อกโกแลตปูแล้วก็ ผ้าถุงผ้าซิ่นนะคะ อันนี้พิเศษหน่อยค่ะ ของขวัญ จากคุณผู้ชายให้แจ๋วค่ะ <laughs> ของขวัญวันคริสต์มาสนะคะ เนี่ยค่ะ ของขวัญวันคริสต์มาสจากแฟนนะคะ เนี่ยเลยค่ะ เป็นกระดาษเฉยๆนะคะ กระดาษเขียนมาเฉยๆแต่มีความหมายสำหรับเรามากค่ะ ก็ว่า Good Jul ลำนะคะ เขียนมาแบบเนี้ย Du får en tur och retur resa till Thailand i julklapp ut av mig kram Jan Inge จากแฟนนะคะ แปลว่า ก็สุขสันต์วันคริสต์มาสนะคะ คุณได้ ตั๋วเครื่องบินไปกลับนะคะ เป็นของขวัญคริสต์มาสนะคะ ตั๋วเครื่องบินกลับบ้านเรากับประเทศไทยนะคะ แต่ที่แฟนให้เป็นของขวัญคริสต์มาสนะคะ แต่เรายังไม่มีโครงการจะไปตอนไหนนะคะ เพราะว่าโควิดกำลังระบาดอยู่อีกอย่างเราก็ไม่ค่อยมีงบประมาณค่ะทำงานได้เงินส่งบ้านหมดค่ะ ไม่มีเงินติดตัวนะคะ ก็เลยต้องจำเป็นต้องอยู่ต่ออีกสักพักใหญ่ๆนะคะ ของขวัญคริสต์มาสจากแฟนค่ะ 2021 นี้นะคะ ได้ตั๋วเครื่องบินไปกลับเมืองไทย Sweden นะคะ ไปเมื่อไหร่ก็บอกเขา เขาก็จะจ่ายค่าตั๋วเครื่องบินให้นะคะ แต่เรายังไม่มีโครงการจะไปนะคะ รอต่อไปค่ะ รอโควิดสลายจากโลกนี้ไปก่อนนะคะ เราก็เก็บไว้เป็นหลักฐานค่ะ เพื่อจะทวงตั๋วเครื่องบินของเรานะคะ จากคุณผู้ชาย เนี่ยค่ะ ของขวัญก็คงจะหมดแค่นี้นะคะ ของขวัญในปีนี้นะคะ เราก็ไม่ค่อยได้มีของขวัญให้คนอื่นค่ะ มีบ้างเป็นบางเวลา ไม่ได้ให้เฉพาะเวลาที่เทศกาลใหญ่ๆอะไร คือว่าใจอยากให้ แล้วเงินในกระเป๋าเรามี เราก็จะให้เพื่อนพี่น้องตอนนั้นเลยค่ะ อาจจะเป็นวันเกิดเขาหรืออะไรนะคะ ก็มีให้กันไปให้กันมาค่ะ น้ำใจแลกน้ำใจนะคะ คือคุณค่ามันอยู่ทางจิตใจนะคะ ได้อะไรมาคือเราดีใจหมดเลยนะคะ <laughs> แต่ปีนี้พิเศษหน่อยจากแฟนนะคะ ได้ตั๋วเครื่องบินไปกลับนะคะ ไปเมื่อไหร่ค่อยบอกเขาอะ เมื่อปี 2019 แกก็ให้นะคะ ตั๋วเครื่องบินไปกลับ แต่เราไม่ได้กลับเพราะโควิดระบาดพอดี เราก็เลยเอาเงินมาตัดแว่นตาค่ะ ตัดแว่นตา 3 อันนะคะ แว่นตาตัดที่นี่ที่ Sweden เสียไป 13,000 นะคะ แว่นตาเราก็มีสำรองอยู่อีกกันแดดสายตากันแดดหนึ่ง แล้วก็สำรองสายตาธรรมดาอีกหนึ่งเป็น แล้วอันนี้อันหนึ่งเป็น 3 อันนะคะ หมดไป 13,000 โครนนะคะ คิดเงินไทยก็ 50,000 กว่าบาทนะคะ 3 อัน แว่นตา 3 อันนะคะ ปีนี้ก็ได้ตั๋วเครื่องบินอีกแล้วค่ะ ไม่รู้จะได้ไปหรือเปล่านะคะ แต่เมษายนปีหน้านี้ 4 ปีแล้วนะคะ ที่ไม่ได้กลับเมืองไทยนะคะ ก็ไม่อยากวางโครงการไม่อยากอะไรเลยค่ะ ปล่อยไปตามชะตาชีวิตที่จะเป็นไปได้กลับเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะคะ ปล่อยดวงชะตาไปเรื่อยๆ เราอย่าไปเครียดกับมันนะคะ เครียดแล้วก็จะเป็นทุกข์นะคะ แค่นี้ก็ทุกข์จะตายอยู่แล้ว ทำงานเหนื่อยก็เพียงพอแล้วค่ะ เอาความรู้สึกเอาจิตใจทำให้เข้มแข็งปล่อยให้มันเป็นไปตามกาลเวลานะคะ วันนี้ก็ได้มารีวิวของขวัญที่ได้มาจากเพื่อนพ้องน้องพี่นะคะ แล้วก็ได้มาจากแฟนนะคะ ก็มาอวยพรนะคะ อวยพรให้กับ เจ้าของของขวัญที่ให้มานะคะ ขอให้สิ่งที่ให้เรามาความตั้งใจที่แบ่งปันกันมาก็ขอให้ชีวิตได้พบเจอแต่สิ่งดีๆ ได้สิ่งดีๆกลับไปนะคะ ส่งท้ายปีเก่าในเวลานี้ก็ขอให้สิ่งร้ายๆสิ่งไม่ดีความทุกข์ความเจ็บไข้ได้ป่วยก็ขอให้กองไว้นะคะ กองไว้ปี 2564 นี้นะคะ แล้วเราก็จะข้ามไปต้อนรับปีใหม่ 2565 ด้วยกันนะคะ ก็ขอให้ทุกๆคนมีแต่ความสุขความเจริญ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะร่างกายแข็งแรงแล้วก็ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บกันทุกๆคนนะคะ มีความสุขไปทุกๆวันตลอดปีและตลอดไปนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับของขวัญนะคะ เดี๋ยวทักทายกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ไม่ว่าวันนี้วันพรุ่งนี้หรือวันต่อๆไปนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันเรื่อยๆนะคะ จากคนไกลบ้านอย่างเราค่ะ สู้ค่ะ เดี๋ยวมาสวัสดีปีใหม่ไปด้วยกันนะคะ